ขอบคุณมากนะ บาส บาส นี่นายมาด้วยเหรอ
วันเกิดเธอทั้งทีฉันจะพลาดวันเกิดเธอได้ไงล่ะ
ฉันนึกว่านายจะไม่ว่างมาแล้วซะอีกอะ ไปเข้าไปในงานกัน
เออ ผู้ชายคนที่เธอกอดเมื่อกี้ เขาเป็นใครงั้นเหรอ
เมินน่ะเหรอ เขาเป็นแฟนฉันเองแหละ เราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เป็นไง แฟนฉันหล่อไหม
อืมก็ หล่อดีนะ
แล้วนี่นายเป็นไงบ้างอะไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดีไหม
อืมสบายดีแล้ว
ดาว ไปกันเถอะ ได้เวลาแกะของขวัญละ ทุกคนรออยู่
บาสตามฉันมาเร็ว เร็ว
ของฉันก่อน
อ๋อ มันคือแอปเปิลอ่ะ ผมเห็นว่ามันคล้องจองกับชื่อผมดีแอปเปิลเมิ่นเมิ่นแอปเปิลเปิ้ลเมิ่น <laughs> เป็นไงครับ ชอบไหม
ชอบค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เข้าใจเลือกดีนะคะ ของจองกันมากเลยค่ะ สวยค่ะ
เออ ดาว ฉันก็มีของขวัญมาให้เธอนะ
จริงเหรอ ที่จริงนายไม่ต้องลำบากหาของขวัญมาให้ฉันก็ได้นะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ
อ่ะ
บาสแกไปหาของขวัญนี้มาจากไหนอะนี่มันตุ๊กตารุ่น limited เลยนะ ฉันอยากได้มานานแล้วอะนี่น่ารักอะน่ารักไหมแกน่ารัก
สวย น่ารัก
ก็แค่ตุ๊กตาธรรมดาตัวหนึ่ง จะดีใจอะไรขนาดนั้นครับที่รัก
มันไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะคะ นี่มันเป็นลาบูบูรุ่น limited เลยนะ ตัวเนี้ยฉันตามหามานานมากเลยนะคะโคตรน่ารักเลยอะ ชอบบาสขอบคุณมากเลยนะ
ฉันเห็นเธอชอบมานานแล้วอ่ะ ฉันก็เลย ไล่ตามหามันมาให้เธออ่ะ
ฉันชอบมากเลยอะ
ดาว ออกไปคุยข้างนอกกับผมแป๊บนึงสิครับพอดีผมมีธุระอยากคุยกับคุณนะ
ค่ะ พวกแกเดี๋ยวฉันมานะ
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไรไหมคะ
ม่อน
ดาว ไอ้พิการขาเป๋คนนั้นมาทำไม นี่คุณเชิญมาเหรอ ผมว่าคุณไล่มันกลับไปเถอะ
ทำไมฉันต้องไล่เขากลับไปด้วยคะ เขาคือคนสำคัญของฉันนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้อะ
คุณสนใจทำไมอะดาว หรือว่าคุณแคร์มันเหรอ มันก็แค่พิการขาเป๋คนหนึ่งอะสนใจทำไม
ฉันไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมคุณต้องหยาบคายใส่เพื่อนฉันด้วย
หยาบคายงั้นเหรอดาว ผมว่าคุณเลือกมาดีกว่า คุณจะเลือกใคร ระหว่างผม กับไอ้พิการขาเป๋คนนั้นอะ
ทำไมคุณต้องให้ฉันเลือกอะไรแบบนี้ด้วยอะเมินฉันเลือกไม่ได้หรอกนะคะ ทั้งคุณและเขาอะก็ต่างเป็นคนสำคัญของฉันทั้งนั้นอะ
โอเค ผมเข้าใจแล้ว คุณไม่ต้องเลือกนะ เพราะผมก็จะไม่ทนอยู่กับคนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของผมเหมือนกัน ผมตัดสินใจแล้ว เราเลิกกันเถอะ
เมินไม่ได้นะเมิน
ปล่อยผม
เมิน
ดาว ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้เธอกับแฟนของเธออะ ต้องมาเลิกกันอ่ะ ฉัน ไม่น่ามางานวันเกิดเธอเลยอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกบาส แกไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ดาว เออ คือฉัน
ดาว ได้เวลาเป่าเค้กแล้วว่าแก ไปเป่าเค้กกันเถอะ ไปค่ะคุณ
คือฉัน แค่อยากจะบอกว่า ฉันชอบเธออะ
Happy birthday to
วันเกิดปีนี้ ผมขอให้คุณมีความสุขมากๆนะครับที่รัก
เมิ นี่คุณทำอะไรของคุณนะฮะ
คุณมายุ่งอะไรด้วย หรือว่า คุณแอบชอบมัน
เราสองคนจบกันแล้วนะเมินคุณไม่มีสิทธิ์มาทำในงานนี้เด็ดขาด
อ๋อ นี่คุณปกป้องมันเหรอ คุณคิดเหรอว่า ไอ้พิการขาเป๋คนนี้เนี่ย มันจะจริงจังกับคุณนะคุณถึงได้คิดจะปกป้องมันนะฮะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม คุณทำเพื่อเขาถึงขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่เห็นทำอะไรชัดเจนเพื่อคุณเลยนี่
แต่ฉันชอบเขานะ
ผมชอบดาว และผมก็ชอบเขามานานแล้วด้วย แต่ผมไม่กล้าบอกเขาอ่ะ เพราะกลัวว่า เขาจะไม่ชอบผมอ่ะ แล้วผมก็ไม่อยากเสียเขาไปอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะ ทั้งหมดนี่ คือการแสดงทั้งหมดเลยเหรอ
เป็นยังไงคะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่แฟนคุณเหรอ
ขอบคุณพ่อแกมากเลยนะที่มาช่วยฉันในวันนี้อะ
โอ้ยดาว ฉันละไม่เข้าใจแกจริงๆ ทำไมต้องให้ฉันมาแอปแมนแบบนี้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลยจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ยจะอ้วกอ่ะ
แหมอีเมิล ช่วยมันหน่อยก็แล้วกัน
เจมอนช่วยแล้วแหละเพื่อนสาวทั้งคนเนี่ย
นี่เอานี่ไปใส่ด้วย
แก จึงเปิดประตู เร็ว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 ประจำที่
โล1 2 3
ของมือของมือ
แมนแมนนะเว้ย
ดึก2 3
วันเกิดนะแก ขอบคุณนะแก
เจ๊ดาว แกฉันทำอะไรเนี่ย มันจะร้อนเหรอเนี่ย
เออนะแกรีบด่าฉันมาก่อนเร็วเร็วด่ามาเลย
โอเคโอเค
พร้อม
ผมตัดสินใจละ เราเลิกกันเถอะ
ไม่ได้นะมัน
ปล่อยผม
ใช่ ทั้งหมดนี้คือการแสดงหมดเลย และเขาก็เป็นเพื่อนสาวของฉันด้วย ว่าแต่ ที่นายพูดมาเมื่อกี้อ่ะ นายรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
เออ จริงสิ
งั้น <coughs> ถ้านายไม่ขอฉันเป็นแฟนอ่ะ ฉันจะขอนายเป็นแฟนแล้ว
เออไม่ต้อง ผมหมายถึง คุณไม่ต้องมาขอผมเป็นแฟนหรอก เดี๋ยวผม จะเป็นคนขอคุณเป็นแฟนเอง ดาว เป็นแฟนกันนะ
โอ้ยเขินอีกแล้ว
ตกลงเลยตกลงเลยตกลงเลย
ตกลง ขอโทษ ไปกินเค้กกันดีกว่า
ดีใจด้วยนะเพื่อนรัก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ยินดีจ้ะ
ฉันขอนั่งตรงนี้นะคะ นี่คุณนั่นมันสามีฉันนะ
อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าหุ่นไล่กาแบบคุณเนี่ย จะมี สามีที่หล่อขนาดนี้อ่ะ
นี่คุณว่าไงนะ
โอ้ย ฉันบอกว่าหุ่นไล่กาแบบคุณเนี่ย มีสามีที่หล่อขนาดนี้ได้ยังไงล่ะแม่
อีบ้านี่แกทำอะไรของแกเนี่ย นี่คุณ คุณมองไงเนี่ยฮะ
คุณไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะ คุณไม่อายแต่ผมอาย
นี่คุณจะไปไหนอะ
ผมก็จะไปขอโทษผู้หญิงคนนั้นไง
คุณ
รถจะออกแล้วนะครับ มาคบกันหรือยังเอ่ย
หายไปไหนของเขานะมึง แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฉันไปตามมาให้ค่ะ
ครับ
ม่อนนี่คุณทำอะไรอ่ะ
โอ้ยป้าคนเขากำลังสนุกกันออกไปก่อนได้ไหม ไปไปไป
ผมว่าตำแหน่งรองประธานเนี่ย ไม่มีใครเหมาะสมเท่าคุณเมิ่นแล้วนะครับ ครับผม เอาไว้เราค่อยคุยกันนะครับ ครับ คุณแปมครับ คุณรู้ไหม ว่าอีกไม่กี่นาทีเนี่ย สามีของคุณ จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานแล้วนะครับ อ้าว ภรรยาผมมาพอดีเลย เชิญครับ เชิญนั่งเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ นี่คุณดาว ภรรยาของผมเองครับ นี่ พวกคุณเคยเจอแล้วเหรอครับ
เมื่อหลายปีก่อน เราเคยนั่งรถโดยสารคันเดียวกันนะคะ มันเลยทำให้ฉันจำสองคนนี้ได้แบบไม่มีวันลืม
นี่ดาว เมื่อไหร่คุณจะเลิกทำร้ายชีวิตผมสักทีอะฮะ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ
ตอนนี้อนาคตผมขึ้นอยู่กับคุณม่อน สามีคุณ ผมว่าคุณคงไม่
คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก
คุณหมายความว่ายังไง ผมไม่เข้าใจ
คุณไม่ใช่คนผิดนะคะเมิ่น ผู้หญิงคนนั้นต่างหากล่ะค่ะ ที่เขาเข้ามาทำให้ชีวิตครอบครัวของเราแตกแยก
ใช่ เป็นเพราะแปม ผมคิดว่าคุณจะไม่เข้าใจผมซะอีก
คุณต้องบอกเลิกผู้หญิงคนนั้น ต่อหน้าทุกคน แล้วคุณก็ต้องเอาน้ำในแก้วนี้ สาดใส่หน้าเขา คุณกล้าพอไหมคะ
นี่คุณ
คุณไม่กล้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ฉันมีทางเลือกให้คุณสองทางเลือกค่ะ ระหว่างตำแหน่งรองประธานบริษัท กับผู้หญิงคนนั้น คุณจะเลือกใครคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณเลือกไม่ได้ คุณยังลังเลอยู่ เดี๋ยวฉันช่วยตัดสินใจให้ก็ได้นะคะ ฉันก็แค่เอาเรื่องทั้งหมดไปบอกสามีฉัน ทุกอย่างก็น่าจะง่ายขึ้นนะคะ
ท่านคะ ฉันมีเรื่องอยากจะถามอะค่ะ วันนี้สามีฉันจะได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่จริงหรอกครับ ขอบคุณนะครับ ที่เต้นรำกับผม คุณเมิ่นครับ ภรรยาของคุณเมิ่นเนี่ย เต้นเก่งมากเลยนะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ย คิดว่านักเต้นระดับโลก ที่รักครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับที่รักหน่อยครับ
ยังไงวันนี้ผมก็ต้องได้เป็นรองประธาน และเหลือสิ่งเดียวที่ผมต้องทำนั่นก็คือ
คุณมั่นใจแล้วเหรอ
ใช่ ผมมั่นใจ และก็มั่นใจมากด้วย
ฉันว่า วันนี้คงไม่ใช่วันที่ดีของคุณนะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง
14 นาฬิกา คุณกำลังจะตกอับ ตอนนี้คุณค่าของคุณน่ะ ก็เหมือนนาฬิกาปลอมๆเรือนนี้ไง แล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเก็บข้าวของ แล้วก็ออกไปจากบริษัทซะ
ปัง
ฉันจะไม่มีวันอยู่กับคนไม่มีอะไรอย่างคุณหรอก
ที่รักครับ เขาสองคนเนี่ย แสดงดีทั้งคู่เลยนะครับ เอาเอกสารให้คุณเมื่อสิครับ
คุณเห็นหรือยัง ผมบอกคุณแล้ว ว่ายังไงตำแหน่งรองประธานเนี่ย ก็ต้องเป็นของผม
นี่ คุณดูดีๆก่อนสิ
คุณเมิ่นครับ เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ย คุณกลับไปเก็บข้าวของออกจากบริษัทของผมให้หมดเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้จะไม่มีบริษัทไหน รับคุณเข้าทำงานอีก
คุณแปมคะ ฉันมีของขวัญจะมอบให้คุณด้วยนะคะ แหวนวงนี้อะเป็นแหวนที่คุณเมิ่นเขาเคยซื้อให้ฉันค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันคงไม่จำเป็นอีกแล้วแหละ หวังว่าคุณจะไม่ถือสานะคะ เพราะเห็นว่าคุณชอบของเหลืออยู่แล้ว ที่รักคะ หมดธุระแล้วอ่ะ เราไปกันเถอะค่ะ
เมย่า หนูนี่เก่งจริงเลยนะ ทำสร้อยข้อมือเองเป็นด้วย
พ่อคะหนูเห็นแม่ค่ะ
นี่ เมย่าลูก แม่เขาไปดูงานต่างจังหวัด พ่อว่าหนูคงตาฝาดแล้วแหละ
แต่เป็นแม่จริงๆนะคะ แม่คะ แม่
เสียงเด็กที่ไหนอะ
แม่คะ แม่คะ แม่ แม่คะ
เมย่าลูก
ไหนอะคะ ไม่เห็นมีใครเลยค่ะ คุณอย่าไปสนใจเลยค่ะ มาสนใจเรื่องของเราดีกว่า
เมย่าลูก เดี๋ยวหนูไปเล่นรอพ่อตรงนู้นก่อนนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพ่อตามไป
แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีมีงานเข้านิดหน่อยอะค่ะ ฮัลโหลที่รัก ว่าไงคะ
โหลดาว นี่คุณอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ต่างจังหวัดไงคะ คุณมีอะไรหรือเปล่า
เมย่าเขาทำสร้อยไว้ให้คุณอะ แล้วคือตอนเนี้ยลูกถามหาคุณทั้งวันเลยนะ ว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับ
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะคะ ไม่ค่อยได้ยินนะคะ ฮัลโหล ขอโทษนะคะ พอดีเด็กฝึกงานไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะ ไปไหนกันดีคะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง
เมย่าลูก ทำอะไรอยู่เนี่ย
หนูอยากได้ลูกโป่งค่ะ
คุณครับ คือผมขอซื้อชุดกับลูกโป่งคุณได้ไหมอะ
เออ
ผมให้คุณหมดนี่เลยครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
บรรยากาศดีมาก
จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่พวกคุณสองคนเนี่ยคงเป็นคู่รักกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
<laughs> พอดีว่าวันนี้เนี่ยผมมีเกมมาให้พวกคุณสองคนเล่นกัน ถ้าพวกคุณตอบคำถามที่ผมถามได้เนี่ย รับรางวัลไปเลยครับผม สนใจไหมครับ
น่าสนใจนะครับ
คุณคะ พวกเราไม่สนใจค่ะ คุณจะไปไหนก็ไปเถอะ
เดี๋ยว คุณจะไม่ลองเล่นหน่อยเหรอ มันน่าสนุกดีนะ แถมได้รางวัลด้วย
ไม่เอาที่รักไปเถอะ
ว่าแต่ว่า เกมที่คุณเสนอมา มันต้องเล่นยังไงบ้างครับ
ง่ายนิดเดียวครับ แค่คุณตอบคำถามที่ผมถามไปให้ถูกต้องครบทั้งหมดเนี่ย คุณได้รับรางวัลไปเลยฟรีๆครับผม
ผมพร้อมเล่นแล้วครับ
ได้ครับ งั้นมาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าคำถามแรกมีอยู่ว่า แฟนของคุณเนี่ยเขาทำงานที่ไหนล่ะครับ
แฟนของผมเขาเป็นผู้จัดการบริษัท PNK Group ครับ
จริงไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ งั้นรับรางวัลของข้อแรกไปเลยแล้วกัน
โอ้ยที่รัก
โห ได้เงินจริงๆด้วย
เฮ้ยที่รักเอาอีกเอาอีก
งั้นมาเริ่มข้อ2กันเลยนะครับ คำถามข้อที่2เนี่ยมีอยู่ว่า แฟนของคุณเขาเคยมีลูกหรือยัง
แฟนของผมเขาไม่เคยมีลูกครับ และผมก็ไม่อยากให้แฟนผมมีลูกด้วยครับ ดาว คุณเป็นอะไรอะ หรือว่าคุณเคยมีลูก
เปล่านะคะฉันไม่เคยมีลูกค่ะจะไปเคยมีได้ไงล่ะคะที่รัก
<laughs> ยังไม่เคยมีลูกใช่ไหมครับงั้นแสดงว่าถูกต้อง รับรางวัลชิ้นที่2ไปเลยแล้วกัน
สร้อยนี่สวยจัง ผมว่าถ้าคุณใส่อ่ะ ต้องสวยมากแน่เลย
ไม่เห็นจะสวยเลย
ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะครับคำถามนี้สำคัญมาก ผมขอให้พวกคุณสองคนเนี่ยคิดดีๆก่อนที่จะตอบนะครับ คำถามนี้มีอยู่ว่า แฟนของคุณคนนี้เนี่ยเขาเคยแต่งงานหรือยังครับ
แฟนของผมเขาไม่เคยแต่งงานครับ แต่ว่า พวกเราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ครับ
โอ้โหนี่พวกคุณสองคนกำลังจะแต่งงานกันเหรอครับ ผมเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ งั้น คุณตอบถูกทั้งหมดแล้ว3ข้อ รับรางวัลข้อที่3ไปเลยแล้วกัน
นี่มันแหวนแต่งงานนี่ สวยจังที่รัก คุณนี่รู้ใจผมจริงๆครับผมกำลังจะขอแฟนแต่งงานพอดีครับ
ที่รักคะแหวนวงนี้สวยมากเลยอะค่ะ
เอาละครับพวกคุณสองคนเนี่ย ตอบคำถามได้เก่งมากเลยนะครับ งั้น ลูกโป่งลูกสุดท้ายเนี่ย ผมแถมให้แล้วกัน
นี่มันกระดาษอะไรอะ
ก็เบอร์โทรไงครับคุณ เอาไว้โทรชิงรางวัลใหญ่ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยลองโทรดูสิครับ
ดาว คุณลองโทรสิเผื่อเราจะได้รางวัลใหญ่
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันโทรให้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นทนายของคุณภูมิพัฒน์นะคะ คุณมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ทนายของแมน แมน
คุณก็บอกเขาไปสิ ว่าคุณจะหย่ากับผม
แม่คะ
แม่ย่า
ดาว นี่คุณแต่งงานแล้วแถมยังมีลูกด้วย แล้วตลอดเวลาเนี่ย คุณหลอกผมเหรอดาว
เมย่าลูก เพราะว่าเราไปกันดีกว่านะ
แล้วแม่ล่ะคะ
พอดีแม่เขางานยุ่งอะลูก
เดี๋ยวก่อนสิแมน เรื่องนี้เราคุยกันได้นะคะแมน คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจแบบนี้เลยนะ นะแมนนะ
ไปเถอะลูก
แมน แมนเดี๋ยวก่อนสิคะ แมน คุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะแมน แมน บาส นี่คุณจะไปไหนอะคะ
ผมก็จะไปจากผู้หญิงแพทย์สยามอย่างคุณไง
แต่ฉันรักคุณนะคะบาส
คุณทั้งแต่งงานแล้ว ทั้งมีลูกแล้ว คุณยังกล้านอกใจเขามาคบกับผม ผมยังต้องเชื่อใจคุณอีกเหรอ
แต่ฉันไม่เหลือแล้วนะบาส คุณอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ นะ
ผู้หญิงไม่รู้จักพออย่างคุณน่ะ มันก็สมควรแล้วล่ะ
บาส บาส